มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนักแสดงและพิธีกร อย่างคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้กันค่ะ สำหรับคุณเฟี้ยวฟ้าวนั้นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการประกวด Dutchie Boy and Girl ได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่ง Dutchie Girl มีผลงานละครและภาพยนตร์อีกมากมาย ผลงานภาพยนตร์ เช่น ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ เพื่อนสนิท โคตรรักเองเลย ส่วนงานละคร เช่น ละครเรื่องบ่วงบรรจถร เบญจาคีตาความรัก ผู้ใหญ่ลีกับนางมา รักเกิดในตลาดสด เป็นต้น ส่วนบ้านของเธอนั้นจะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะบ้านของคุณเฟี้ยวฟ้าว เป็นบ้านสองชั้นสีเขียวอ่อนสดใส เคยเปิดให้รายการบุกห้องดาราไปชมมาแล้วด้วย เดิมทีบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านชั้นเดียว หลังจากนั้นพอมีน้าและหลานมาอยู่ด้วย จึงได้ทุบทิ้งทั้งหมด แล้วจึงสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาใหม่ ภายในบ้านตกแต่งแบบเรียบง่าย ดูสะดวกสบายสำหรับคนในครอบครัว โซนแรกเป็นห้องนั่งเล่น เลือกเป็นโซฟาหนังสีดำ สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน พร้อมชั้นวางทีวีขนาดใหญ่ถัดมาเป็นห้องครัว พร้อมชุดโต๊ะรับประทานอาหาร โดยเลือกเป็นแบบไม้ ส่วนห้องนี้เป็นห้องพักผ่อน เอาไว้ดูทีวี ที่สำคัญมีของสะสมมากมาย เพราะเธอชอบสะสมของเล่นนั่นเองชั้นสอง เป็นห้องนอนของเธอ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่มานานมากแล้ว เพราะทีวีก็ยังใช้แบบเดิมอยู่ เป็นห้องนอนที่เรียบง่าย ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย เป็นบ้านของคนดังที่สีสันสดใส สวยงาม ดูเรียบง่ายและอบอุ่น ดูสะดวกสบายสำหรับคนในครอบครัวด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ